置いてけ置いてけ、車置いてけ。
เหตุการณ์เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับสร้างความเสียหายมหาศาล โดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ทำให้มีแรงงานประชาชนชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตไปเกือบๆ 20,000 คนเลยทีเดียว
เป็นนอกจากความสูญเสียทั้งจากแผ่นดินไหวจากคลื่นยักษ์สึนามิแล้วเนี่ยยังส่งผลกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะที่มีการปล่อยเรื่องของสารกัมมันตภาพรังสีออกมาจนส่งผลกระทบกับประชาชนในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ณปัจจุบันนี้ค่ะโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะที่ว่านี้ก็ยังอยู่ระหว่างการรื้อถอนนะคะมีประชาชนได้รับผลกระทบต้องอพยพย้ายถิ่นฐานออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
เพราะเงินสำรองยามฉุกเฉินนั้นจำเป็นต้องมีพร้อมใช้เมื่อภัยพิบัติมาครับผมพี่ก็ขอนำเสนอครับการวางแผนรองรับความเสี่ยงด้านการเงินครับที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างมากมายและบ่อยครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ครับผมด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเงินสำรองยามฉุกเฉินสูงสวยไฮโซประกอบกับความคุ้มครองชีวิตที่เพิ่มขึ้นตามกาลเวลาและที่สำคัญกว่านั้นครับหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันพิการ ก็ไม่ต้องชำระเบี้ยครับผมพี่โก้ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ซัมซุงแฮปปี้60ครับผมตัวอย่างเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับผม เพศหญิงอายุ 30 ชำระเบี้ยประกันคงที่ไม่ปรับเพิ่มจนถึงอายุ 60 ปีที่ 100,000 บาททีนี้กรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับความคุ้มครองชีวิตทันทีที่ 2,217,787 บาทนี่ครับผมชำระเบี้ยถึงอายุ 5 ปีครับคุ้มครองชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นปีละ 10% ครับสูงสุดที่ 200% ของทุนประกันครับเป็นเงินที่ 4,435,000 นิดๆเลยครับผมจากชำระเบี้ยครับอายุ 60 ปีนั้นรับเงินจ่ายคืนเป็นรายเดือนทุกเดือน 1% ครับ จนถึงอายุ 80 ปีครับเดือนละ 22,100 นิดๆครับผม แน่นอนครับระหว่างทางนั้นหากเกิดเหตุฉุกเฉินภัยพิบัติต้องใช้เงินเร่งด่วนครับตรงนี้นั้นเป็นเงินสำรองยามฉุกเฉินที่สามารถนำมาออกมาใช้ยามฉุกเฉินได้ตลอดเวลาด้วยตัวคุณลูกค้าเองครับผมเพราะมูลค่าสูงสวยไฮโซครับในปีที่อายุ 60 นั้นจะเห็นได้ว่ามูลค่าเงินเวนคืนสูงถึง 3,842,000 นิดๆเลยครับผมในขณะที่รับเบี้ยมาเพียง 3 ล้านครับก็จะทราบเลยทันทีครับตั้งแต่วันแรกที่ทำครับผมว่าได้กำไรทันทีครับที่ 842,434 บาทนิดๆเลยครับผมนี่คือการเก็บเงินที่ดียอดเยี่ยมสุดครับเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่คุณลูกค้านั้นสามารถเก็บ และได้ความคุ้มครองชีวิตที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองกรณีต้องพิการทำงานไม่ได้ไม่ต้องจ่ายเบี้ย ได้สูงถึงทุนประกันที่ 40 ล้านบาทเลยครับผมสนใจแบบนี้นั้นแคปเจอร์หน้าจอพิมพ์1ครับสมัครออนไลน์จ่ายตังตรงเข้าซัมซุงรับเลขกรมทันที ผลิตภัณฑ์นี้ลดหย่อนภาษีได้ 100,000 บาทผลตอบแทนไม่เสียภาษีครับผมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกวันที่หน้าไลฟ์สดครับจากตัวอย่างนี้คำนวณที่คุณลูกค้าเพศชายสุขภาพดีอายุ 30 อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะครับแน่นอนครับ เบี้ยประกันชีวิตนั้นขึ้นอยู่กับ สุขภาพที่เป็นตัวแปรสำคัญครับ ที่จะบอกว่าเราจะสามารถมีความมั่นคงในการดำรงชีวิตและก็เก็บออม ที่เป็นเงินสำรองฉุกเฉินได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วแท็บแบบนี้นั้นได้หรือเปล่าอย่ารอให้ตัวเองสุขภาพไม่ดีนะครับทักแชทเลยตอนนี้ครับผมหรือ capture หน้าจอพิมพ์1ครับ พบกันในวันที่หน้าไลฟ์สดที่นี่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทีครับยินดีบริการคุณลูกค้าและรับสมัครฝ่ายขายผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับจ่ายภาษีน้อยด้วยความมั่นคงเงินสำรองความคุ้มครองชีวิตเยอะลดหย่อนภาษี 100,000 บาทครับพบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สดกับผลิตภัณฑ์ เพื่อสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งในประเทศไทยครับผมกดแบ่งปันและบอกสิ่งดีๆให้เพื่อนคนรู้นะครับ